ไหนวะเนี่ยเหรอ
ใช่
ทันปะไปทันอยู่
ไม่เรียกก่อนด้วยนะเฮ้ย
ยังไม่ไอ้นี่ยังไม่ไลฟ์เลยอะไรแล้ว นะขอเลือกก่อน <laughs> ปกติมึงใช้อันไหนวะ
ฮะเดี๋ยวส่งให้
ต้องส่งให้กูด้วยเหรอ สวัสดีครับ อยู่ในช่วงลองฟิลเตอร์ ถึงเธอ สวัสดีครับพี่แตม เหงาไหมครับ
โอ้ยากจัง
พร้อมนอนแล้วเหรอ เพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้เลย อาบน้ำแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แตมครับสวัสดีครับ พี่แตมมาไหม
<laughs> อะไรป่ะเหรอ
มาคุยกันเออกินข้าวไหม
อ๋อ อืม
ตอนนี้ผมยุ่งมากเลยต้องใส่หมวกไป
ผมจะแทงตาแล้ว ผมไม่ได้ตัดผมเลย กินข้าวแล้วครับ เพิ่งอาบน้ำมา ทันไหมเขาบอกว่าทันไหมอย่าเพิ่งไป
ฮะทันสิยังไม่ไลฟ์เองจะไปไหนอะ
<laughs> คิดถึงจังเลย
สวัสดีครับพี่
คิดถึงเหมือนกันครับ
คิดถึงรีบๆมาเจอกันเมื่อไหร่จะได้เจอกัน
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อยังต้องนัดใช่ไหม
ต้องนัดแล้ว
อ๋อต้องนัดแล้ว <laughs> แป๊บนึงนะ คุยไปก่อน
ดูผมดิ
เดี๋ยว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 กูบอกก่อน
ทำอะไรกันอ๋อ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนั้นอะอะไรวะ
อะไรวะ
ถามสารทุกข์สุขดิบกัน
ไม่วันนี้ เซฟเอาไอ้นี่มาให้ไงไส้อั่ว
ใช่เอาไส้อั่วมาให้
เออวันนี้เอาไส้อั่ว เลยแวะมานั่งไลฟ์กันแป๊บนึง
สวัสดีครับ
ไส้อั่วครับไส้อั่วไส้อั่ว ที่คาดผมไหมใช่ใช่ผมยาวมากผมฟูด้วย
ตอนนี้แบบร้านตัดผมปิดไง แอร์ร้อนมากเลย
มันถึง
ฮัลโหลครับ อะไร ฮะ อ๋อกดผิด โอเคแค่นั้นแหละบ๊ายบาย คุยนานเดี๋ยวโดนด่า มาพร้อมนอนใช่ครับพี่มาพร้อมนอนแล้ว
วันนี้เรามาพูดคุยอะไรกันดี เมื่อวานเผามาร์กยับเลยรู้ยังอ๋อรู้แล้วครับมันขี้โม้มันไม่จริงหรอก
ใคร
ไอ้มีน
อ๋อ
มันนั่งเผากูอยู่10 นาที
กี่โมง
เออใช่ไหมไม่จริงหรอก มีเรื่องคุยไหมใช่ครับเคอร์ฟิว4 ทุ่มเดี๋ยวกลับแล้ว
ใช่เดี๋ยวว่ากลับแล้ว พี่มัน ใช่เมื่อไหร่จะรับปริญญาสรุป
ไม่แน่ใจว่า ปลายปีจะได้รับไม่ปลายปีหน้า <laughs> ปีนี้ไม่น่าได้ปีนี้ไม่น่าได้เออปีนี้ไม่น่าทันแล้ว
ปีหน้าเหรอ ปีหน้าเลยเหรอ
<laughs> ลืมไปว่าแน่นอนมันอ่านไม่ได้ปะวะ
ใช่
เศร้าเลย
ผมเล่นมาก
กูก็ไม่ต่าง ไหนมีนบอกมาร์กอยู่แต่ฟิตเนสอ๋อช่วงนี้ฟิตเนสมันไม่เปิดนะครับทำไงได้
มันปิดอะ ฟิตอยู่บ้าน
ฟิตเนส
ฟิตไหม
ฟิตฟิตฟิต
เอ้ยฟิตเนี่ยแหละ
ฟิตเนส
สวัสดีครับทุกคน
อะไรวะนะ
ไม่ไหวละ ฮะ
เปล่าไม่เป็นไร เชี่ย อาบน้ำพร้อมนอนแล้วหรือว่ายังไม่ได้อาบเพิ่งอาบเมื่อกี้ครับ
ผมยาวใช่ดูดิ
อยู่บ้านครับอยู่บ้าน
ไม่ตายแล้ว
ใน story IG ของพี่จีคือใครคะพี่เซฟ
ไม่รู้ครับ
เซฟไม่รู้ เซฟไม่รู้ต้องถามใครต้องถามจีแล้ว
ใช่
ว่าจี ฟิลเตอร์นี้ทำหน้าซีดมาก
ดีละ
เธอดีแล้ว
<laughs>
<laughs> สดเกินไปเพิ่งอาบน้ำ ขอเพลงที่ฟังบ่อยๆช่วงนี้หน่อยครับ ช่วงนี้เซฟฟังเพลงอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้เหรอฟัง ของเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ฟัง จำชื่อไม่ได้พวก อ่า ชื่อเพลงว่าอะไรวะ ชื่อเพลงว่าอะไรวะไม่รู้นะทุกคน
จริงๆช่วงนี้ฟังแบบเพลงแบบวนๆเพราะว่าเพลงใหม่ไม่ค่อยออก
ใช่ช่วงนี้ฟังเพลงแบบที่มันนานแล้วนะ
ฟัง เจนุ่นโบไม่ครับอันทำไม
เจ๋ใช่
ถ้าฟังบ่อยๆซ้ำๆก็ฟังแบบ นิโคตินอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ฟังพวกของจัสติน ทิม
เบเล็ก
เบอร์เรกใช่ กับของ
นึก ว่าจะบอกว่าจัสตินบีเบอร์ ยามี่ยามี่
เนี่ยกับคนเนี้ย คนเมื่อกี้ คนนี้ก็ฟัง เท็ดดี้สวิม ช่วงนี้ติดไม่รู้เป็นไรเวลาตอนที่ขับรถมานานๆอ่ะมันเพลินดี
ฟังเพลงเพลิน
ใช่ จะเอาอะไร
รีวิวไส้อั่วหน่อย
กินยัง
อ๋อ
ยัง
กินไปแล้วหนึ่งไอหนึ่ง
หนึ่งครั้ง
หนึ่งถุงอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรสอง
ใช่
เขาเรียกเป็นอะไรเซฟไอหนึ่งขดอ่ะ
เป็นม้วนเป็นขดนั่นแหละ
เออหนึ่งไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรนะมันจะเป็นกลมๆอ่ะก็มันจะมีสองกลมๆก็เลยกินไปละหนึ่งอันอร่อยดีครับ อร่อยมากแนะนำชื่อร้านเลยนะ
ส่วนไส้ทอง
สวนไทรทองไส้อั่วสวนไทรทอง ครับ
import จากแพร่
ในที่สุดก็มีวันนี้
ทำไมอ่ะ
วันที่พี่มาร์คไลฟ์กับเซฟ
ดูอ่ะไม่ไหวละ ปิดกัน
อยู่บ้านครับอยู่บ้าน save live ด้วยมันต้อง save ไหมนะ <laughs> มันไม่มีอะไรให้ดูเลย
ไม่ครับใครที่เข้ามาไม่ทันก็
อ๋อใครที่เข้ามาไม่ทันก็อดใช่ไหม
<laughs> ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กับ
พี่มาร์คต้องเต้นเจนนุ่นโบแล้วล่ะ คาดหวัง
เด้ง ปกติเล่นเกมอะไร
เราดูได้ไหมว่าแบบใครใครกด request มามั่ง
ดูได้ที
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้
<laughs>
เออทำคลิปตัดผมไปช่วงนี้ตัดกันเอง <laughs> ไม่
นี่คิดอยู่แต่แบบมันเสี่ยงอ่ะกล้าเปล่า
เดี๋ยวพี่ก้องว่า
กล้าเปล่า
<laughs> อย่าเลย อร่อยไหม หมายถึงไส้อั่วใช่ไหม
ไส้อั่วแหละ
หรือว่าหมายถึง
ไส้อั่วแหละ
ไส้อั่วเนาะ เดี๋ยวเราคุยเรื่องไส้อั่วจบไปแล้วนะ
นี่คือ I found this place
วันนี้เรามา
ช่วงนี้เราว่าง ว่างมาก จะแหว่งไหมแหว่ง ร้องเพลงให้ฟังหน่อยพี่มาร์คจัดไป
อ่ะ จัดการเลย แล้วดูมึงเปิดเพลงมากูร้องได้ไหมล่ะ
ก็ถามเหมือนกันว่าฟังเพลงอะไรบ่อย
อ๋อ อืม นี่ก็สดนะสดสุดแล้วครับเพิ่งอาบน้ำ <laughs> อยากเอาสดกว่านี้อีกเหรอ
ตรงนี้ก็ฟิลเตอร์
ไม่ใช่
เอาออก
ไม่สดกว่านี้อีกเหรอ ไม่จริงจริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยได้โกนหนวดเพิ่งโกน วันนี้เอง เฮ้อ เผาพี่มีนเหรอครับไม่รู้จะเผาอะไรอะขี้เกียจเผาอะ
เผาอะไร เผาไม่มี
เผาบ้านได้ไหม
เออ
พูดถึงพี่กังอ๋อพูดถึงพี่กังก็ อะไรดีอะ พี่กังใส่ดีครับไม่มีอะไรจะเผา <laughs> ใช่ป่ะ
ไม่มีอะไรจะเผา
กินอะไรทำไมหล่อจัง กินนี่ครับไส้อั่วสวนไส้ทอง <laughs> หาเซลปะ
จ้าเซล
เนี่ยเจ้าของร้าน
ถูกต้อง ทำดีมาก อ๋อเดี๋ยวผมก็กลับแล้วครับแป๊บเดียว อีกประมาณ
บ้านอยู่ใกล้กันบ้านอยู่ใกล้กัน
ใช่ ใช่10 นาทีถึง
<laughs> มึงขับอะไรวะ
<laughs> บินมายังไม่ถึงเลย
เผาเซฟเหรอ
ไม่มี
เผาเซฟต้องให้เพื่อนเขาเผานะ ต้องให้น้องจีเผา เรียกน้องจีปะแต่เรียกมึงว่าไอเซฟนะ
เออ <laughs> สองมาตรฐาน
เคอร์ฟิวครับเคอร์ฟิว กินข้าวแล้วครับ ใช่พร้อมนอนพี่จีอยู่ไหนครับเซฟ
ไม่บอกครับ ซ่อน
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 ของขวัญรับปริญญา อืม รอเลย
รอเลยอีกปีหนึ่งเก็บตังค์รอ
อ๋อ คราวที่แล้วมีคนถามว่าอยากได้อะไรเป็นของขวัญรับปริญญาก็เลยบอกไปแค่แบบเล็กๆน้อยๆสองสามอย่าง
ฮะ
บ้าน <laughs> คอนโด
บ้านรถ
รถ
<laughs>
<laughs> แค่สามอย่างเอง ใช่ใช่เซลเอาไส้อั่วมาให้ครับ งั้นเผาอุ้ยอันนี้มันเผาอันนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะโดนเผาบ้าน เมื่อไหร่จะเจอเซฟอีก ก็เนี่ยครับเจออยู่
เออ ไม่เคยเจอ
เอ้ยทำไม intro เพลงนี้คุ้นๆวะแตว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 
เพลงไทยปะ
เหมือนไม่เหมือนเป็นมีมอะแต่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 นะอันเดียวกันไม่ใช่ใช่
อ๋อไอที่มีตลกไม่ใช่
ว่าแล้วคนละคีย์แต่ว่าคล้ายๆกัน จะขายไตมาซื้อคอนโด ต้องขายกี่ไต
<laughs> หลายไตอยู่
<laughs> บ้านพร้อมหนี้สินไม่เอาครับ เผาพี่เต้ พี่เต้นี่ถ้าให้เผาพี่เต้พี่เต้ชอบแกล้งครับ แกล้งทุกคนในคอนเวอร์ไม่ว่าจะใคร นอกคอนเวอร์ก็โดน
แกล้งทุกคนบนโลก
ทุกคนบนโลกจะโดน พี่เต้แกล้งหมดเลยครับ ใช่ใช่ใช่ ขอหนึ่งเพลงค่ะพี่เซฟ
นี่ไง
ชื่อเพลง โอ้โหกูอ่านไม่ออกเลย
โอ้ เทนนิส เอ้ยนะมัน
Tennessee Whiskey ป่ะวะ
ใช่เทนนิสซี่
ของ Teddy Swims
ไม่รู้ว่าเขา cover หรือเปล่านะ
เอ้า เดี๋ยวขายน้ำพริกซื้อคอนโด เผาพี่กังเหรอ ไม่มีอะไรจะเผาครับ เผาพี่แก๊ปจะให้เผาทุกคนเลยใช่ไหม
เออเขาพี่แก๊ป
ใช่ใช่พร้อมนอนพร้อมนอน อ่ะให้เซฟเผาพี่มีนอ่ะถือก่อนเมื่อย
พี่มีนนะครับพี่มีน
จัดการฝากจัดการด้วย
เขาพี่มีนพี่มีนใจดีครับแต่ก็มีแต่นี่ไม่ดีละ พี่มีนใจดีคุยได้ ไม่รู้อ่ะพี่มีนไม่ค่อยทำอะไรไม่ดี ใส่เซฟนะ
<laughs> ถ้าใส่กูนี่
อันนั้นไม่รู้ เดี๋ยว อันนี้ตลกคอมเมนต์นี้
อะไรวะ คืออะไรวะ รู้จักกันได้ยังไงโอ้รู้จักกันหลายปีแล้ว
เผาบ้านหน่อยค่ะได้ค่ะ
ทำไมไม่กล้าเผามีน ไม่ใช่ไม่กล้ามันไม่รู้จะเผาอะไรมันแบบ เยอะไปหมด อันนั้นเผาใช่ปะคะเผาอะไรวะ เผาแม่ อะไรเนี่ย
เผาแม่อะไรเนี่ย
เออกำหมัดแนวคืออะไร
ก็คือการ์ตูนที่สร้างขึ้นมา
อ๋อ
เป็น ใช่แค่นั้นแหละ
เป็นการ์ตูน ใช่ไหม
ที่ใช่ของเซฟจีแล้วก็เพื่อตาบูมอะไรพวกเนี้ย
อืม
ของแก๊ง
เผาศพเดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่ละ
ผมไม่ใช่ละเริ่มออกทะเลครับ ผมว่าไม่ใช่แล้วต้องเลิกเผาก่อน
เปลี่ยนเรื่องก่อนเปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่องก่อนเปลี่ยนเรื่องก่อน
อยู่ในทุกช่วงเวลา
ขอกิจกรรมทำยามกักตัวหน่อยค่ะ ทำอะไรเดีย อุ้ย อุ้ยอันนี้ไม่ดีนะเผารัฐบาลเนี่ยอะไรเนี่ย
อย่าอ่านทำไม กูเห็นมาแล้ว
<laughs>
รอบเมื่อกี้ก็เห็นมีคนเม้นต์มาแล้วรอบนึง
ตลอด
กูเลยบอกว่ากูไม่อ่านนะเดี๋ยวกูจะโดนเผาบ้าน เมื่อไหร่กำหมัดแนวจะออกอันนี้คือเป็นแบบเป็นการ์ตูนเป็นตอนเหรอ
ไม่รู้ครับ ใช่ใช่ก็ไม่ยังไม่ได้เป็นตอนแนะนำตัวละครอยู่
มันมีกี่ตอนละ อ๋อมีเดอะแก๊งมีใครบ้างใน
มีเซฟจีมี
กำหมัดแนว
ต้าบูมตอนนี้นะ
เป็นเดอะแก๊งใช่ไหม
ใช่
ผมมันปิดตา เล่นดนตรีเหรอวันหลังนะครับวันหลัง
เผาอะไรเนี่ยรอต่อ
ถ้าสักพักไลฟ์ปิวนี่ไม่ต้องสืบนะครับ
ใช่
โดน พูดว่ากำหมัดแนวไหนไหนทำสำเนียงให้ฟังหน่อย
ไม่เอาไม่พูดเราจะไม่พูด
ต้องไงกำหมัดแนว
แนวนอนหนู
กำหมัดแนว แล้วไม่ได้ด้วยนะ
อืมต้องแนว
ผมยาวแล้วใช่ครับ ยาวจริงๆอ่ะถ้าเกิดเอาลงมาตรงๆอ่ะมันยาวถึงแบบ เกือบประมาณแบบเกือบปลายจมูกเลยนะ ถ้าแบบไม่ปัดเอาลงมาตรงๆอ่ะ17นี้17นี้มีไลฟ์ TUSexyBoy นะครับอย่าลืม วันที่17นะครับ
ชอบเพลงนี้เพลงอะไรอ่ะ
เขาอาจจะ delay หรือเปล่าเขาอาจจะหมายถึงอะไรอะ เพลงที่มึงบอกเมื่อกี้หรือเปล่าหรือว่าแต่ว่ามันผ่านมาแบบหลายนาทีแล้วนะ
หรอ ไม่น่าใช่นะ
ก็เลยแบบ
เดี๋ยวเพลงที่เปิดเมื่อกี้ที่ดูคลิปเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
แต่มันไม่ใช่เพลงป่ะ
เต็มนอนนะใช่ครับเต็มนอนนะครับนี่เพิ่งอาบน้ำ นี่ก็คือสดมาก หมายถึงอันนี้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรนะ โคตรปราโมท
ที่บ้านครับที่บ้าน เต้น cover Kick It หน่อย ตอนแรกอะตอนที่เพลงออกมาใหม่ๆว่าอยากเต้นอยู่
เพลงอะไรนะ
Kick It ไงของ NCT อะอย่างเฟี้ยวแต่ว่า
อ๋อไอ้บูสลี่อะนะ
ช่วงนี้ก็ ใช่แต่ว่าช่วงนี้ก็ พี่ เรียนเต้นซ้อมเต้นก็ปิดหมดเลยก็ จะฝึกเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะ TikTok เก็บไว้พิจารณา
ใน TikTok
อืม <laughs> ทำไมทำแบบนี้
นี่เพื่อน
อ๋อเพื่อนเหรอ
ใช่
อ๋อ
เพื่อนรีบหมด
เมนใครใน NCT จริงๆผมไม่ได้ เมนไม่ได้เมนใครนะแต่ผมรู้แค่ว่าแจฮยอนหล่อ <laughs> แค่นั้นเลย ถ้าถามว่าจริงๆจริงๆชอบใคร ชอบใครเนี่ยแหละครับ ใคร EXO เพราะว่าเขาเต้นเก่ง เป็นผู้ชายนะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ มีใครจะเมาส์มอยอะไรอีกไหม เดี๋ยวเซฟกลับแล้วเนี่ย เดี๋ยวเซฟกลับแล้ว
อืม
แป๊บเดียว ใช่ ใจฮยอนคือสุด เรื่องนี้ต้องถามพี่กรณ์ครับ เพราะว่ามันเขาเคย แต่งหน้าแต่งตัวเป็นแจฮยอนอยู่ ผม ชั้นสูง ชั้นสูง ติ่ง ชั้นสูง ฝันดีล่วงหน้าครับ ใครชอบ EXO มาถึง EXO เจริญในหน้าที่การงานทุกคนขอบคุณครับ <laughs> ได้ปะวะ
เออ อันนี้คนอวยพรเหรอ
เออ ไหนเซฟชอบไอดอลชายคนไหนครับ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ชอบใครอะ
อ๋อแล้วพอเป็นผู้หญิงอะครับ
เต็มเลย
<laughs>
<laughs> อ๋อเล่น
อ๋อล้อเล่นเนาะ ใช่ ผมก็เพิ่งมารู้จักแจฮยอนเมื่อ ก่อนหน้านี้สักพักหนึ่ง เพราะว่าเห็นคน รีรูปมา ใช่ใช่ ก่อน เอ้ยไม่ใช่ตอนช่วงเพลงอะไรนะ ที่เขา cover เพลงฝรั่ง I Like Me Better ช่วงเพิ่งรู้จักช่วงนั้นเลย ปีนึงแล้วมั้ง เดี๋ยวจะไปแล้วครับ ฝันดีล่วงหน้าทุกคนนะครับ ไว้เจอกันวันหลัง
ใช่ครับดูแล
มาร์คเมนใครในนิกา <laughs> เดี๋ยวก่อน อาเซฟ bye bye บอกลา
บ๊ายบายรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับเดี๋ยวเซก็จะไปละไปไปแล้ว
ไปแล้วด้วยนะ
ไปแล้วเดี๋ยวไม่ทันการ
โอเคก็เดี๋ยวน้องเซฟกลับบ้านแล้วก็ ไลฟ์ ไว้เท่านี้ ก็ฝันดีทุกคนนะครับดูแลตัวเองด้วย เซฟไลฟ์ด้วยหรือ เซฟจริงหรือ เซฟก็ได้มั้ง โอเค ไปแล้วครับฝันดีครับ ฝากบอกเซฟว่าคิดถึง บอกให้แล้ว
ครับขอบคุณครับ
บายครับ บ๊ายบาย see you.